ใบหนึ่งร้อยบาทนะฮะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วก็
ซื้อบัตรซื้อตั๋ว
แจ้งเจ้าหน้าที่เราเลยนะฮะแจ้งเจ้าหน้าที่เรานะครับท่านจะสอยหรือท่านจะเด็ดก็ได้ฮะ
ใบละ ยี่สิบ
จะเข้ามาสอยหรือจะเข้ามาเด็ดนะฮะก็ได้นะเอาตามสบายนะแจ้งแจ้งเจ้าหน้าที่ของเรานะเขาจะได้ดูแลแกะดาวให้เรานะฮะว่า
ทำบุญไป
ท่านสอยมาได้อะไรบ้างนะฮะมีรางวัลเล็กรางวัลใหญ่นะฮะถ้ารางวัลเล็กก็เป็นรางวัลปลอบใจไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มนะฮะ บำรุงกำลังนะครับไม่ว่าจะเป็นสบู่นะครับไม่ว่าจะเป็น กระดาษทิชชู่นะฮะ
สอยดาวนะคะวัดบ้านฉางนะคะ
หลายๆอย่างนะครับ อ่าถ้าเป็นรางวัลใหญ่หน่อยก็อาจจะเป็นพวกข้าวสารนะฮะ
ทำบุญเข้าวัดบ้านฉางนะคะ
อ่ากระติกน้ำร้อนนะฮะเตานะฮะไม่ว่าจะเป็นเตานะฮะ ถ้ารางวัลใหญ่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะฮะอาจจะเป็นพัดลมนะฮะทีวีตู้เย็นนะครับ
นี่มาซื้อบัตรกันก่อนนะคะ รางวัลใหญ่มีอะไรคะ
มีพัดลม
นะครับมาแล้วนะซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยครับตอนนี้รางวัลใหญ่ๆยังรอให้พ่อแม่พี่น้องได้สอยกันนะฮะ
อ๋อตู้เย็น
แจ้งเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยนะฮะแจ้งเจ้าหน้าที่ของเราได้เลย
อ่าได้มาแล้วค่ะ
ท่านจะสอยหรือท่านจะ แกะดาวนะฮะบางทีทางเจ้าหน้าที่อาจจะดูแลไม่ทั่วถึงนะฮะแจ้งเจ้าหน้าที่ของเราเลยยื่นบัตรยื่นตั๋วแล้วก็หยิบไม้
เข้าไปเด็ดก็ได้นะ
ขึ้นมาสอยหรือจะเด็ดเลยก็ได้นะฮะ แจ้งเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยนะฮะเจ้าหน้าที่ของเราจะบริการ
เด็ดเลยก็ได้ไหม
แกะดาวให้ท่านนะฮะว่าท่านได้ หมายเลขอะไรนะฮะ ถ้าได้เลขคู่นะฮะถ้าได้เลขคู่นะฮะท่านได้รางวัลใหญ่แน่นอนนะถ้าได้เลขคู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ็ดเจ็ดห้าห้าเก้าเก้าเนี่ย
ตั้งข้างในในหรือข้างบนบน ลึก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 ใต้ต้นไม้ก็ได้
ทีวีสีแน่นอนนะฮะถ้าได้เป็นรางวัล
ไปเด็ดก็ได้ไปไปเด็ดเลยไป
เอ่อเลขคู่แปดแปดก็เป็นตู้เย็นนะฮะเป็นตู้เย็นนะครับ
เข้าไปเลย
ถ้าได้เป็นเลขหนึ่งเก้านะฮะก็เป็นพัดลม
ใต้ต้นไม้น่ะสีส้มอะไรก็ได้ไปเอามาสักคันหนึ่ง
นะครับ นะครับ ถ้าเลขได้เลขเอ่อ
ตั้งเด่นเด่นเลยสีส้มนั้นไปเอามาเลย
ตั้งแต่เลข
เออ
สิบสองขึ้นไปนะฮะก็จะเป็นรางวัลกลางๆนะฮะ
มีการส่งซิก
นะครับถ้าเป็นรางวัลเอ่อจักรยานนะฮะก็ เลขสี่สิบสี่นะฮะก็จะเป็นรางวัลจักรยาน
กี่ใบอะคะ
นะครับ อ่าเจ้าหน้าที่ของเราดูนิดหนึ่งนะครับ
เอา เอาไว้พี่
อ่าช่วงนี้อ่าผู้ใจบุญก็โอ้มากันอย่างล้นหลามอ้าว
เออ
เบอร์อะไรครับเบอร์สามสิบเอ็ดพัดลมตัว
แล้วว่าอยู่ข้างในด้วยนะใช่ไหมคะ
น้อยตัวนี้ครับพัดลมตัวนี้ครับเบอร์สามสิบเอ็ด
ถ้า ถ้าจะได้
น้องโก้เบอร์สามสิบเอ็ดครับพัดลมตัวเล็กคร
ถ้าจะได้เลขน้อยอีกแล้วโม
ับ มาแล้วพัดลมตัวเล็กนะฮะ
ไงไม้
เบอร์สามสิบเอ็ดนะครับ มีสองตัวเนี่ยตัวนี้กับตัวเนี้ยอ่าตัวนั้นจะมีชื่อนะคุณกมล กนก วัฒนานนท์นะตัวนี้ก็เบอร์สามสิบเอ็ดสีชมพู
ไหนของน้อง
อ้า ว เบอร์สามสิบเอ็ดนะเราติดป้ายกันเห็นเห็นเลยนะเอาป้ายออกด้วย
ตกลงเป็นไงคะ นี่ ได้
<laughs>
เฮ้ย มันก็ดูมีอะไรอยู่นะ เอ
ได้ครับ
อ เออ มันก็ดูมีอะไรกว่าปีที่แล้วอ่ะ ได้ ได้ผงซักฟอกไว้ให้แม่อีกแล้วครับท่าน
อีกแล้วใช่ไหม
ครับ